ปวดเหรอ ใครกล้ามเนื้อ
แต่เป็นทรมานนะไม่อยากเคยเป็นนะ
หนูเคยเป็นหน้าเป็นตูดเลยหนูอะหงุดหงิด
ช่วงนั้นแบบ หน้าแบบแล้วมันแบบโอ้ยเป็นอะไรมันเหมือนแบบ
ผู้การเคยเป็น
ใช่ปวดท้องแล้วตัวงองอแต่ไม่เคย
นอนเถอะ ไปนอนเถอะไปนอน
ไม่ขำ
มาปวด ปวดแปลกๆไม่เคยปวดนี้ไม่รู้
ไปนอนปะปะปะพาเพื่อนเป็น sleeping ก่อนลูกเร็ว
แต่แต่ปวดแบบปวดมากแบบ
แต่วันนี้ปวดจริง
ปวด
ได้ค่ะไหวไหว
มันจะอย่างเงี้ยมันจะไม่มีมันจะมันจะ
ไม่บอกนึกว่าแบบปวดนิด
เออเนาะ
ยืดตัวตรงไม่ได้
อย่านะ
ไม่ค่อย
ป่วยกัน
แต่พี่กินโอเคเดินได้พี่
ป่วยกัน every คนแล้วเนี่ย
ต้อง
จริงนะหลังก้น
ใครยังไม่เป็นอะไรเนี่ยใครยังไม่ค่อยเป็น
ค่อนข้างโอเค
มี
อะไร
นี่ต้องมาเป็นอย่างนี้
แต่แบบปวดหลัง
ลองกับลองกับพี่
โอ้โหปั๊มไม่เป็นเลย
เคยแบบปวดหลัง
ระวัง
ปั๊ม
ปวด
นะ
ไม่เป็นเลย
เอว
ระวังนะลูก
ปวดก้นไม่เคยเจออะ
เออมันคือคือปกติกินอยู่บ้านเนี่ยกินก็เป็นพี่แต่แบบ ครั้งนี้คือกินไม่รู้เพราะว่าเป็นกินฮอร์โมนไปหรือเปล่าแล้วแบบเนี่ยมันเนี้ย เป็นมาเยอะมาก เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าอนามัยก่อน
มันมาถี่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกตัวเองว่าขยับก้นทีแล้วมันบอกว่า ตอนแรกยังไม่เป็นเลยกินก็ว่าทำไมกินแบบตั้งแต่แล้วกินดูเหนื่อยๆวะอุ้ย
โรเบิร์ต
ไม่พี่ได้พี่ไปไปวอลค่ะได้กินเปลี่ยนผ้าอนามัยแบบเดียว
เอ้ยอะไร เปลี่ยนเปลี่ยนมีปะเนี่ยหรือเอาอีกปะ
มันเหมือนก้นมันชาไม่รู้
เอาอีกปะเอาอีกปะมีมีอยู่
มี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 พี่
เดี๋ยวลมในห้องน้ำอีก
โอ้ยบ้าไม่เป็น
ไหวไหมเนี่ย
โอ้ยไหวไหวแต่ถ้าเดินมันต้องระวังหน่อย
อ่าอืมเอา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 อย่าอย่าแย่งกันสิอย่าแย่งกันเออ มันยาวขึ้น อืมไป คุณเองไวเลสไว้ไหนเอ่ย
กินแล้วให้ตูดคุณหมอดูด้วยนะ ใช่ป่ะ มันปวดอยู่อีกเหรอเดี๋ยวเจอกันเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมืองไทยมีที่น่าเที่ยวเยอะมากอะคือแบบ